สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม สี่หน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบสอง นะคะ เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็ มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้นะคะก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ น้องแอดก็ ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ขออนุญาตสรุปผล ให้ได้รับชมกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานน้องแอดให้นะคะ วิ่งรูดที่ห้านะคะ แล้วก็เจ็ด ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นมาทั้งสองตัวเลยนะคะ พี่ๆเมื่อวาน เมื่อวานนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ห้านะคะ สำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะ ก็ เจ็ดนี่มาเจ็ดศูนย์นะคะ ท่านใดนำเจ็ด ไปรูดไปวิ่งก็ได้เจ็ดศูนย์ไปนะคะพี่ๆสำหรับ วิ่งรูดที่ห้านะคะ ก็มาเข้าเก้าห้านะคะพี่ๆเป็นตัวที่น้องแอดเน้นให้ด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานเนาะเข้าในรอบเฉพาะกิจไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ มาในตัวกลับ สำหรับรอบพิเศษนะคะเจ็ดมาอยู่ในหลักร้อยนะคะ ท่านใดนำไปรูดไปวิ่งนะคะ ก็ เข้าไปนะคะ แล้วก็มาเข้า สายวิ่งรูดเข้าห้าศูนย์นะคะพี่ๆห้าศูนย์นี่มาตรงๆนะคะ ในสายวิ่งรูด ก็ เข้าสองหน่วยนะคะ เมื่อวานนี้เข้าเก้าห้าแล้วก็ห้าศูนย์นะคะ เมื่อวานนี้ ท่านใดนำไปรูดไปวิ่งนะคะ น้องแอดยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมนะคะ แนวทางของวันที่สิบสองกันต่อนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเสียงแหบแห้งนะคะพี่ๆขออภัยด้วยเนาะ วันนี้น้องแอดให้เด่นที่เจ็ด แล้วก็ สามนะคะพี่ๆสำหรับวิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้วิ่งรูดที่เจ็ด ท่านใดชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะพี่ๆคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ สำหรับตัวที่น้องแอดเน้นให้เดี๋ยวมารับชมกันนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่สูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางเนาะ ตัวเน้นในวันนี้นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด นะคะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะ โชคดีนะคะเฮงๆนะคะ วันนี้เนาะ ก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ